สวัสดีครับ ผมแบงค์ Thanaphon นะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมมี เรื่องเล่าประสบการณ์เคยติดโควิด สิบเก้า นะครับ ว่าอาการเป็นยังไง แล้วการ รักษาเป็นยังไง เก็บตัวเป็นยังไงนะครับ ก็อันดับแรก ผมก็จะมาเล่า คืออาการติดครั้งแรกนะครับ คือวันครั้งแรกเนี่ย ที่ผม ได้รับ อาการหรือรับเชื้อตรงนี้มานะครับ มันยังไม่ค่อย มีความ รุนแรงเท่าไหร่ อาการเริ่มแรกก็คือ ตกกลางคืนเนี่ย มันจะมี ไข้อ่อนๆนะครับ มีไข้อ่อนๆ แต่ว่ายังไม่มีอาการอื่นนะครับ มีไข้อ่อนๆ ผมก็
รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว
รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวขึ้นมา แล้วก็มาหายาทาน ตอนกลางคืนนะครับ หลังจากนั้นวันที่สอง ผมก็ยังไม่เอะใจว่าอาการ เอ๊ะ ผม จะมีไข้หรือเป็นอะไร วันที่สองมาอีกปุ๊บ ก็มีอาการเหมือนเดิมครับ มีไข้อ่อนๆ ครั่นเนื้อครั่นตัวอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าวันที่สองนี้จะเริ่มมีน้ำมูก นิดหน่อยครับ เหมือนมี เหมือน เหมือน เหมือนมีอาการแพ้นะครับ ผมก็ลุก ก็ลุกขึ้นมา อ่า ทานยาพาราอีกรอบหนึ่ง หลังจากวันที่สองนี้ ตื่นเช้ามานะครับ อาการ น้ำมูกเริ่มมากขึ้น เริ่มเจ็บคอ แล้วก็ไอ นะครับ <coughs> เริ่มไอ ผมก็รู้สึกอาการไม่ค่อยดี ผมก็เลยโทรไป หาคุณภรรยาว่า มีตัววัด เครื่องวัด เอ ที เค ไหม วันนั้นคุณภรรยาบอกว่าให้ไปหา ตัววัดที่โรงพยาบาลได้เลย แต่เผอิญวันนั้นมันประมาณสักบ่ายสามโมงแล้วนะครับ ผมก็ไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลบอกว่า ให้มาตรวจใหม่พรุ่งนี้นะคะ เวลา เก้านาฬิกา ช่วงเช้า เก้านาฬิกาถึงเที่ยง แล้วก็ช่วงบ่ายเวลา ไม่เกินบ่ายสองนะครับ ผมก็เลยกลับ กลับมาที่ทำงาน ทีนี้ ผมก็คิดว่า อาการไม่ค่อยดีแล้ว พอถึงเวลาเลิกงาน พอถึงเวลาเลิกงาน <coughs> ผมกลับมาบ้าน คุณภรรยาก็เอาเครื่องตรวจ เอ ที เค นะครับ มาให้ตรวจ แต่ก่อนหน้านั้นคุณภรรยา ตรวจของเขาเองแล้ว เขามีแค่ขีดเดียว ส่วนสำหรับผม มาตรวจที่บ้าน นะครับให้คุณภรรยาตรวจให้ ก็ขึ้นสองขีดทันทีเลยครับ เด้งชัดเจนเลยครับ หลังจากตรวจว่า พบ สองขีดผมก็ แยกตัวเก็บตัวนะครับ อยู่ที่ห้องไม่ออกมาข้างนอกนะครับ หลังจากที่เรารู้ตัวเองว่ามีอาการ วันนั้นผมก็เก็บตัว แล้วนัดกันอีกทีว่าพรุ่งนี้เช้าไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากวันที่สามนะครับผมก็ไปตรวจ ที่โรงพยาบาลกับคุณภรรยาตอนเช้านะครับเราไปตอนเช้าเลย ก็ ปรากฏว่ามีสองขีดเหมือนเดิมครับคุณภรรยา มีขีดเดียวครับ แต่ว่าของคุณภรรยานี้ยังยังอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเพราะว่าอยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้และสัมผัสกับ ผมนะครับ ผมก็ได้รับตัวตรวจคุณหมอก็บอกว่าให้ไปรับยาที่ด้านหลังอาคารผู้สูงอายุของโรงพยาบาลนะครับหลังจากนั้นผมก็ไปนั่งรอรับยา ไปพบว่า ผู้ป่วยเยอะมากครับรอคิวกันผมก็ได้คิวที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเออหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบครับ ไปรอตั้งแต่ ประมาณสิบโมงเช้า กว่าจะได้ยาก็ประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับไปนั่งรอต่อคิว เวลาต่อคิวนะครับเราก็จะไปที่ ช่องที่ว่าให้ ชัก ให้ประวัตินะครับ คุณหมอก็จะชักประวัติว่า เป็นยังไงฉีดยามากี่เข็ม แพ้อะไรไหม นะครับมีโรคประจำตัวอะไรไหมอะไรเงี้ยครับเราก็ไปตรงนั้น แล้วก็อีกสำคัญหนึ่งก็คือทางโรงพยาบาลเขาจะมี ตัวสแกนไลน์ของโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ตัวสแกนไลน์ของโรงพยาบาลชุมชน ของตำบลแต่ละตำบลนะครับในเขตอำเภอเมืองนะครับ ผมก็ไปสแกนไปรายงานไปรอรับยาปุ๊บ หลังจากนั้นก็กลับมาบ้าน ครับกลับมาบ้านปุ๊บ ผมก็ เก็บตัวในห้องเราจะแยกกันอยู่นะครับทางคุณภรรยาทางผมแล้วก็ ลูกลูกสาวอีกคนหนึ่งนะครับเราเราจะอยู่คนละที่อยู่คนละห้องกันนะครับแต่ส่วนผมเนี่ยผมจะไม่ออกมาแล้วผมอยู่อยู่ในห้องเก็บตัวกักตัวนะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลชุมชนตำบล ผาบ่องนะครับ เขาก็จะให้ วัด ออกซิเจนนะครับตัววัดออกซิเจนในวัดนิ้วนะครับตัวให้ให้รายงานทุกๆวันทุกเช้าและเย็นนะครับ วันจากนั้นผมก็มาเก็บตัววันแรก นะครับเก็บตัววันแรก <coughs> อาการ เริ่ม มี ไอมีเสมหะมีน้ำมูกออกมาเยอะ นะครับ แล้วก็มีไข้นิดหน่อย นะครับ หลังจากตัวเก็บตัววันแรกปุ๊บ อาการพวกนี้ก็เริ่มหนักขึ้น พอเก็บตัววันที่สองนะครับ แล้วก็เช้ามาแล้วก็ทานยาตามปกติส่งวัดออกซิเจนส่งให้ทางโรงพยาบาลชุมชน นะครับ
ค่าออกซิเจน
ส่วน ที่สำคัญนะครับคือทานยาให้ตรงตามเวลาเช้ากลางวัน เย็นสามเวลานะครับ กับตัววันที่สองนี่ผมจะรู้สึกว่าทานอะไรก็ไม่ค่อยได้เยอะนะครับแต่ว่าก็พยายามทานแล้วก็ทานยา ไปด้วยนะครับ ส่วนอาหารก็ขอขอบคุณนะครับตอนที่กักตัวนะครับมีทั้งญาติพี่น้องมีทั้งเพื่อน นะครับมีทั้งทางรองนายก อบต.ผาบ่องนะครับก็มาเยี่ยมเยียนมาส่งอาหารแห้งมาส่ง เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับให้กับ ทางทางผู้ป่วยทางผมนะครับที่ได้กักตัวไว้มากักตัวที่บ้าน ก็ขอขอบคุณตรงนี้มาด้วยนะครับทั้งญาติพี่น้องทั้งเพื่อนๆนะครับ กักตัววันที่สาม ผมหลังจากทานยาอะไรตามเวลาตลอดก็เริ่มอาการเริ่มดีครับน้ำมูกก็ลดลงนิดนึง จากมีไอเสมหะก็ตอนนี้ก็ เริ่ม น้อยลงนะครับเริ่มน้อยลง จนวันที่สี่ที่สี่ที่ห้าครับ อาการพวกนี้ ก็จะไม่ค่อยมีนะครับน้ำมูกก็ไม่มีแต่ยังมีอาการไอ ไข้ไม่มีนะครับแต่ยังมีอาการไออยู่รู้สึกว่า <coughs> เราจะไอแล้วเหมือน คันคอ คันคอนะครับ จนอาการนี้จนถึงวันที่หกที่เจ็ดนะครับ ก็หาย ยาที่ได้รับประทานมาก็จะมี ลดน้ำมูกแก้ไอ ลดไข้ นะครับ ประมาณนี้ครับที่รักษา จนในที่สุด ผมก็ มาตรวจ เอ ที เค อีกครั้ง ในวันที่จะครบกำหนดก็คือวันที่เก้าที่สิบเนี่ยแหละครับ พอตรวจ เอ ที เค ปุ๊บ ก็แค่ขีดเดียว ก็ไม่มีสองขีดนะครับอาการทุกอย่างหายปกติหลังจากที่เราได้ เก็บกักตัวนะครับ ส่วนคนในในบ้านเนี่ยครับเราก็จะแยกแยกกันนะครับกักตัวแยกอยู่กันคนละที่นะครับเราจะไม่เข้ามา ร่วมในตรงนี้นะครับ คือพยายามรับผิดชอบตัวเองให้ดีนะครับ รับประทานยาให้ตรงตามเวลานะครับนี่คือประสบการณ์ในการ เป็นโรคโควิดและการรักษาตัวเอง นะครับที่บ้าน ก็เลยอยากมาเล่าให้ทุกคนได้ ได้รู้แล้วก็ได้เรียน เรียนรู้ไปด้วยกันว่า วิธีรักษาตัวเป็นยังไงวิธีการเก็บตัวเป็นยังไงและที่สำคัญในร่างกายของเราต้องมีวัคซีนนะครับ วัคซีนอย่างน้อยสองเข็มขึ้นไปนะครับมันถึงจะมีภูมิที่ดี นะครับผมก็ มีประสบการณ์ ในการเคยติดโควิดมาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังในการที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ทุกคนได้รับฟังครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ